มันจะเป็นถังแบบนี้นะครับอ่าปุยปุยมานี่ลูกมา
คุย
บูมาบูมา
กระต่าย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 
เราจะเอาเชือกมัดเอวไว้นะครับ
ครับ
น้องบูครับมาฮะ
ไปนะโบ
เอาเชือกมัดเอวไว้
กางเกงลายสวยเลย
อ่านัตตี้มาครับนัตตี้ครับ เต้นที่อะไรนะครับเชือกรัดเอวครับ
ทีมต่อไปนะครับผม เราเห็น แล้วนะครับว่า เมื่อสักครู่นี้ทีมที่เล่นให้เราดูเล่นยังไง เราใช้ตรงนั้นในการ คิดแล้วก็วิเคราะห์ ที่จะทำให้ลูก เม็ดบอล ลงไปอยู่ในถาดกระมังหม้อ ว่าไง ว่าไง ตอนนี้กำลังปรึกษากันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับผม ทีมไหนชนะครับ นับแดงให้ดีนะครับ แต่อย่าตบอย่าตีกัน เพราะพวกเรา เป็นครอบครัวเดียวกัน อย่าไป ซ้อมกันได้นะครับ
อะไรอ่ะ
คนที่ยังไม่ได้แข่ง ซ้อมไว้ก่อน
โอเค พร้อมยังครับ
พร้อมหรือยังครับ
อ่ะซ้อมผมให้ซ้อมผมให้ซ้อม เอาเดี๋ยวผมให้ซ้อมอ่ะให้ซ้อมก่อนนะ จับเชือกได้แต่อย่าจับสั้น นะครับเพราะถ้าเกิดว่าจับสั้นกระป๋องมันจะเท
ใช่ครับผม
เทง่ายเกินไป
ถ้าใครขี้โกงนะครับ วิดพื้นร้อยทีครับ เพื่อความแข็งแรง
เดี๋ยวนี้พี่ปูเล่นเกมหนึ่ง
อ่ะครับชูมือขึ้น ถ้าเกิดพร้อมแล้วชูมือขึ้น
นัตตี้ถอยมาครับนัตตี้
ซ้าย
เอาละครับ
ขวา ซ้าย ขวา
มึงเชียร์ทีมไหน
ผม
อ่ะ
เชียร์ทีม
ทีม
ทางขวาดีกว่าทีมเออาร์อ่า
งั้นกูเชียร์ทีมทางซ้าย
ทีมขวามือผมครับอย่าไปทางนี้เลยนะ อ่าโอเคตรงนั้นนะครับ ลุกเดินหน้านี่พี่เดินหน้านี่จะให้เท่ากันอ่าโอเค พร้อมหรือยังครับ
คุณทีมคุณเชียร์ เอ็น ที ผมเชียร์ เอ อาร์
ได้
ไปครับ
ไปเลยครับอยากดู
โย
มาครับมา มาครับมา โอ้โห เร็วเร็ว
มึงดูเวลาพยาบาลพยาบาลดูไม่
เพื่อนเพื่อนดันเพื่อนดันผมติดพุงติดพุงเพื่อนดัน
พยาบาลยังไม่ย่อเลย
ดันนะ ย่อหน่อยเพื่อน
โอเคถือว่าได้ถือว่าได้
พยาบาลไม่ถนัดย่อ
อันนี้หนึ่งใช่ไหมอันนี้สองอันนี้ สามสามมีสี่คนใช่ไหมสามคนสามตกลงเองนะสามคนนะ ตกลงเองนะ อ่าโอเค งั้นขออนุญาตแป๊บนึงอันนี้หมายเลขหนึ่งใช่ไหมครับ หมายไหนสองนี่สองอ่าโอเคงั้นให้หนึ่งกับสองแข่งก่อนพี่นั่งตรงนี้ก่อน หนึ่งกับสองนะฮะ
คนที่อยู่หน้าห้ามโกงนะครับห้ามหันหลัง
หนึ่งกับสอง ใครจะอยู่หน้าอยู่หลังตกลงเลยครับ อ่าคุณถือไม้ไว้ก่อนใครอยู่หน้า พี่อยู่หน้าอ่าพี่อยู่หน้าพี่อยู่หน้านู้น แม่อยู่หลังใช่ไหมครับ อ่าแม่ถือกระป๋องเปล่าไว้ พี่ใครอยู่หน้าอยู่หลัง พี่อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่อยู่หน้าแม่อยู่หลังใช่ไหมอ่าแม่ถือนี่ไว้แม่คอยรับนะครับ แข่งทีละคู่ ทีละคู่อ่าเอาแก้วที่มีแป้งมาเลยครับ
ถ้าหากว่าแป้งของใคร เหลือเยอะในนั้นสุดชนะ
โอเคเดี๋ยวไปนี้นะ
คอยจับตาดูคนข้างหน้านะครับห้ามหันหลังหันหลัง ถือว่าขี้โกงวิดพื้นร้อยที
โอเค อ่ะ
เพื่อความแข็งแรง
ไปไป อ้าวไปที่ยืนทำไมไป ไปลูกไป อ่าเนี่ยยืนตรงนี้เลยเอาเลยเนี่ย
ไปคอยไปบอกทิศทาง
ผมบอกกันนะครับคนข้างหน้าห้ามห้ามหันไปมองข้างหลังนะครับ เดี๋ยวตอนที่เริ่มเกมเนี่ยผมจะไม่ใช้ไมค์เลยให้บูกับปุยเป็นคนคอยบอกทิศทางว่าซ้ายขวาหน้าหลังยังไงอะไรแบบนี้นะ
ใช่
โอเค ก็ต้องให้ดีอะไรที่เท่ากันจะได้เสมอกัน เฮ้ยเฮ้ย ถอยไปให้เท่ากันครับทำให้บอยยืนให้เท่ากัน พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยัง พร้อมยังครับพร้อมแล้ว
เอาเสียงแล้วเอาเสียงเอาเสียงเอาเสียงเพลง เพลงเพลงไม่เปิดเพลงไม่เปิดครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ตรงตรงตรงนี้ต้องมาตั้งเฉยๆนะครับผมเราจะไม่ขยับไปตามนี้ครับ เราจะตั้งอยู่ตรงนี้เพื่อให้คนข้างหลังเนี่ยขยับครับนี่แม่อยู่นี่เลย
คือแม่แม่เขากลัวหล่นใส่หัวน้อง
อ๋อเป็นห่วงน้อง
เออแม่เขากลัวใส่หัวน้อง
แม่ต้องเป็นห่วงไม่เป็นไรเพราะมันเกม
มาเปลี่ยนคู่
อ่ามาเปลี่ยนคู่ อะไรครับ อ่ามาเปลี่ยนคู่อันนี้อะไรลูก แต่เราเช็คทีเดียว อ่าใส่แป้งครับเอากระป๋องเปล่าไป
นั่นแหละแป้งที่หล่นอยู่ทาหน้าน้องตีได้ขาวๆเนี่ยแป้งนะ เอาหน้ามาคูพื้นนี่นะตี้ เป็นแป้ง นี่นะครับเห็นแล้วนะครับ จะไม่มีการเอาไม้ไปยื่นรอเพื่อจะรับแป้งเราจะต้อง อยู่ตรงกลางอย่างเดียว แล้วให้น้องๆบอกทิศทางในการเอาแป้งใส่ในกระป๋องอีกกระป๋องหนึ่ง นี่ถ้าใครโกงผมจับตาดูอยู่ทุกวินาที ผมจะคอยเตือน แล้วจะต้องวิดพื้นร้อยที เพื่อความแข็งแรง ถ้าใครโกง
มา
ต้องบอกต้องบอก พ่อไปนั่งนะพ่อไปนั่ง
เชิญครับคู่ต่อไปครับมาเลยครับ คู่ต่อไปเชิญครับ โอ้โห เอาไปเอาไปใครไหนใครอยู่ข้างหน้าครับ
เอาเลยครับผม
อยู่ข้างหน้าคนหนึ่งอ่ะคนหลังนั่งบอกว่างครับ
น้องดรีมนะครับผม
มีแป้งไหม มีแป้งไหม
พี่คิมนะครับ
อ่ะโอเค
จะเป็นผู้เอาแป้ง
โอ้ยถ้าอย่างนี้แล้วก็มาเลย
โอ้ยทีมนี้ ชิวๆ
มานี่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  มานี่ลูกเอามานี่เออ คุยเอาเลยครูเออครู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  โอเค
อ่า
อย่าหันไปมองนะครับ ถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อย อ่ะโอเคประมาณนี้นะ อีกใบหนึ่งคือต้องอยู่อย่างนี้นะ อยู่อย่างนี้เลยนะ ตัวอยู่เฉยๆลูกเพราะอีกใบหนึ่งต้องอยู่บนหัวหนูอย่างนี้
ดูข้างหน้านะครับผมอย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
คุยคุยคุยกับบูบอกก็ได้นะซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ย อ่าเอาแก้วมาข้างหน้าก่อนครับ เอาแก้วมาข้างหน้าก่อนครับ เอาแก้วมาข้างหน้าก่อน โอเคพร้อมแล้ว
ห้ามหันหลังนะครับ สุดยอดสุดยอด ถือว่าทำได้ดี
ว้ายว้ายเอ็นอาร์กินแป้ง ว้าย เอ็นบีอาร์แป้ง โอ้โห
สุดยอดเลยต้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องดีมกับพี่คิวด้วย
โอเค เรียกของเปล่าลูก
สุดยอดเลย อันนี้คือการ
ผมจะบอกให้ว่า
ทำไมฮะ
ผมจะไม่บอกเลยว่าไปซ้ายหรือไปขวาเพราะว่าจิตผมสื่อตรงถึงแฟนคลับของผม
ของผมก็เหมือนกันครับคือสิ่งที่ผมตั้งใจเมื่อกี้ผมนัดไว้แล้วว่าแม่ครับองศานี้แม่จะรู้ดีเกี่ยวกับองศาของผม
มึงดูของเขายังซ้อมอยู่เลย
แม่ซ้อมองศา
โอเค ขึ้นอยู่คนรับนะคนรับต้องวางกระป๋องไว้บนหัวแบบนี้นะ โอเคโน่ยืน ยืนยืนไม่ต้องไม่ต้องยืนเฉยมึงอยู่เฉยเลยตรงนี้ อ่ะ โอเค เอาไม้ไว้ข้างหน้าครับเอาไม้ไว้ข้างหน้าเลยครับ พร้อมแล้วน้องบีไป เป็นไง
แฟนคลับกูกลัวว่ากูจะไม่มีแป้งกลับบ้าน
ผมบอกแล้วว่าผมนัดแนะกับแม่ผมไว้อย่างดี
เดี๋ยว ถือว่า ยังได้แป้งดูดินี่ยังได้แป้งนะ มันต้องมีหกบ้าง
แม่ครับพี่เปิ้ลโชว์เข้าไป
ตรงแขนกูมึงใช้คำว่าบ้าเหรอเนี่ย
โชว์เข้าไป
อันเนี้ยยังมีติดกระป๋องบ้าง ไม่เหลือให้บ้างเลยเหรอ
ผมนัดแนะกับแม่ผมมาดี
โอ้ เทลงข้างล่างอ่ะโอเค ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเอาอ่ะนกเอ่อ แป้งที่อ่าที่มีครับใส่น้ำทำไม มึงใส่น้ำทำไม
เขาจะได้ง่ายต่อการเทครับน้ำมันมีมวลหนักอยู่ครับ
ใช่เมื่อกี้คุยบูได้ไปกี่รอบ
เล่นไปสองรอบครับ
ใช่รอบนี้ก็เป็นมืออีกรอบหนึ่งไง เอาเลยครับเอาเลยครับโอ้น้ำจะได้มีน้ำหนักเทง่ายขึ้น พี่ครับลงครับบอกไว้ข้างหน้าครับ มา พี่พี่ลงวัดระยะก่อนพี่ได้นะหันหน้าไปรุ้น
แต่คำนี้ผมควรจะต้องบอก
ครับผม
ถึงสื่อใจได้มากแค่ไหนแต่
อย่าขี้โกงกันนะครับอย่าขี้โกงกันถ้าใครขี้โกงวิดพื้นร้อยทีนะครับ เพื่อความแข็งแรง
เอา มือลงมามือ มือลงมา
ผมส่งตัวแทน
ถ้ามันลงมาแล้วถ้าจะไม่มีน้ำในนั้นก็ไม่ได้นะครับ
อ้าวได้ครับผมจัดให้ครับ ไอ้โน่ลงมาครับ ทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดนะครับเราจะไม่ให้ใครน้อยกว่ากันหรือมากกว่ากันไม่ได้นะ ไม่รู้หรอกเพิ่งสิบเอ็ดโมงมึงเตรียมตัวกลับไปอาบน้ำใหม่ได้เลย อ่ะพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไป อย่าหันอย่าหัน เท เทเท เทไปเทไป ไม่จะหันอย่าหันพี่หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
ไอ้ห่าเลย เมื่อกี้กูว่าแป้งเยอะแล้วนะ เหมือนน้ำจะไม่ตกพื้นเลยตกที่หัวกูอย่างเดียวเลย เขาแม่นอะไรขนาดนี้วะ
เอา
ถือว่าแฟนคลับกูเก่งมากเลยนะ
คุณไม่ยอมบอกเขาต้องบอกว่าซ้ายขวาซ้ายขวาเขาก็เทถูก
กูก็พูด
เขาฟังไหม
กูว่าหูหู เขาก็บอกว่าโหโห
ได้ไหมเฮ้ยนี่เขายังได้นะนี่ถือว่าโอ้ยนะสุดยอดนะถือว่าได้นะ
ถึงเวลามึงแล้วถึงเวลามึงแล้วถึงเวลามึงแล้ว
ยาวไปยาวไป ต่อไปจะเป็นคู่อีกคู่หนึ่งนะครับผมคุณนายกับนัตตี้